สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมจะมาดูยางครับที่ว่าตอนนี้กำลังสุดยอดที่สุดนะครับ นะฮะบอกเลยว่ายาง Dragking นะฮะมึงไม่คิดจะเรียกกู สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านนะครับ มา test นะครับ ยางตัวใหม่ล่าสุดในประเทศไทยนะครับ Dragking นะครับ แม่งจะหนึบแค่ไหน เอ็ม เค ห้า เอส อาร์ อาร์ ที่เขาบอกว่าแข็งเหลือเกินนะฮะล้อแบนเรา ยางเรา ผมจะขับเองแล้วก็ไปกันแบบเต็มกราฟ ไปชมกันครับว่า มันจะหนึบแค่ไหนครับในสนามแข่งครับไปครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าในสนามมันจะสวยงามแค่ไหนและหนึบแค่ไหนครับไปชมครับ
Feel alive. She can feel the vibe. Made it through the fog, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel the vibe. Every other hour through the night, it's a different sight. Gotta feel alive. She can feel the vibe.
Feel alive.